ไปได้ถ้าเราสามารถคุมรายรับรายจ่ายได้อย่างดีพอไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเหมือนที่เป็นอยู่ในเวลานี้นะครับ สวัสดีครับสายต่อไปครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เชิญครับ
เออทุกวันนี้นะครับที่บ้านเมืองของเราต้องประสบกับปัญหาอยู่ทุกวันนี้
ครับ ครับ
เออมันเรื่องมันมาจากนักการเมืองอย่างเดียวนะครับ
ใช่ไหมครับไม่ใช่เกี่ยวกับการปฏิรูปครับ
ตั้งแต่ รัฐ ครับตั้งแต่รัฐบาลทุกยุคทุกสมัยทุกรัฐบาลมาเลยไล่มาตั้งแต่รัฐบาลจอมพลปจอมพลถนอมนะครับ
ครับ
ล้วนแต่เราได้นักการเมืองที่ไม่มีคุณธรรม
ครับ
มันจึงทำให้บ้านเมืองของเราประสบกับปัญหามาโดยตลอดต้องมีการชุมนุมขับไล่รัฐบาลมาตลอด
ครับ
ทั้งทั้งที่ประเทศไทยเราเป็นเมืองพุทธนะครับเป็นเมืองพุทธเอ่อต้องมีคุณธรรม ทีนี้ทำอย่างไรถึงจะให้ไอ้รัฐบาลหรือนักการเมืองชั่วเหล่านี้ออกไปได้นะครับตามที่ท่านประสงค์ท่านพูดว่าเราดำเนินการ ทางกฎหมายด้วยการฟ้องร้องเอาคดีขึ้นสู่ศาลที่รัฐบาลนี้กระทำผิดกฎหมาย
ครับ
ในกรณีที่ จะทำให้ประเทศไทยเราเสีย ดินแดนนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ถูกต้องเป็นช่องทางที่สงบแต่ผมมองเห็นว่าถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะนี้มันก็จะกลายเป็นว่าเอานักการเมืองพรรคใหม่ หรือกลุ่มใหม่เข้ามาอีก
ครับ
นะครับมันก็จะไม่สิ้นสุดในการโกงกินและก็กดขี่ข่มเหงราษฎรต่อไป ถ้าหากว่าเรามีการขับไล่เอานักการเมืองชั่วๆนี้ออกไปให้หมด ให้เว้นวรรคการเลือกตั้งอย่างน้อย ไม่ต่ำกว่าสามปี
ครับ
ในช่วงเว้นว่างนี้ต้องดำเนินคดี กับผู้ฉ้อราษฎร์บังหลวงโกงกินชาติบ้านเมืองเอาไปไล่กันมาตั้งแต่ทักษิณยิ่งลักษณ์รัฐมนตรีทั้งหมดเนี่ยครับ ผมเชื่อว่าเงินที่เขาโกงกินกันไปนี่ต้องมากมายมหาศาลหลายแสนล้าน เงินเหล่านี้นะครับที่จะเอามาช่วยเหลือประเทศชาติและช่วยเหลือราษฎรที่ยากจนให้ลืมตาอ้าปากได้ นะครับผมผมมั่นใจว่า ถ้าหากว่าทำอย่างนี้ได้นะครับประเทศไทยเราจะเป็นประเทศที่เป็นประเทศมหาอำนาจขึ้นมา
ครับ
แต่ว่า ทั้งหมดนี้เราจะทำได้อย่างไรครับ
นั่นน่ะสิครับ
ในเมื่อไอ้ข้าราชการประจำผู้ที่มีอำนาจในการที่จะกำกับดูแลไม่ให้นักการเมืองนี่ฉ้อราษฎร์บังหลวงขี้โกงเนี่ย ตอนนี้มันก็เข้าไปก้มหัวอยู่ใต้กระโปรงของเขาแล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งสมัยก่อนนั้นนะครับนักการเมืองหรือพรรคการเมืองขึ้นมาเนี่ยจะเกรงกลัว ฝ่ายทหารมาก จะไม่กล้าทำอะไรแม้แต่งบประมาณก็ไม่ไม่กล้าไปแตะต้อง
ครับ
แล้วก็สมัยก่อนนั้นนะครับรัฐบาลเองจะอยู่ได้ไม่เกินสองปีหรือปีเศษเพราะว่ามีเหตุการณ์คอร์รัปชันการโกงเกิดขึ้นเมื่อมีการตรวจสอบก็ต้องลาออกไปหรือไม่ก็ถูกขับไล่ถูกทำรัฐประหารแต่ปัจจุบันนี้
ครับ
มันกลายเป็นว่า
<chuckles>
มันมาจากสภาสภาที่สนามม้าสมัยคุณอุทัยเป็น
ครับ
ประธานสภานะครับเพื่อต้องการที่อยากจะให้รัฐบาลนี้เข้มแข็งอยู่ได้นานๆจะได้บริหารบ้านเมืองนำนโยบายให้สำเร็จลุล่วงตามนโยบายของรัฐบาลที่วางไว้นะครับจึงวางกฎหมายไว้ให้รัฐบาลเข้มแข็งให้ฝ่ายค้านตรวจสอบยาก อันนี้ถ้าว่าเราได้ผู้นำที่มีคุณธรรมดีครับ จะทำให้เกิดผลดีแก่ประเทศชาติแต่บังเอิญเราไม่ได้คนประเภทนั้น
ครับ
เราได้แต่คนชั่วที่คิดเห็น แก่ผลประโยชน์นะ
<chuckles> ครับ
พอมีอำนาจก็ใช้อำนาจหลงอำนาจกอบโกยโกงกินปิดปากประชาชนอะไรที่ ขัดผลประโยชน์ของตัวเองก็พยายามแก้เสีย ในกรณีที่ ขายดาวเทียมขายอะไรจะต้องเสียภาษีก็แก้ไม่ให้เสียภาษีเสียอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นผมมองเห็นทางเดียวนะครับอยากจะให้ ทำอย่างไรที่จะ ขับไล่ ไอ้พวก นักการเมืองชั่วเหล่านี้ออกไปแต่มันจะอาจจะต้องมีการ เสียหายเกิดขึ้น
ครับ
แต่ถ้าว่าทำดำเนินการตามที่ท่านประสงค์ท่านพูด ผมก็เห็นด้วยนะครับเห็นด้วยอย่างน้อยที่สุดเราก็สอนให้มันรู้ว่าที่มันทำนั้น มันทำผิดกฎหมายนะครับเมื่อมันพ้นอำนาจไปแล้วเราก็ต้องดำเนินคดีทันทีนะครับ
ครับ ครับ
เราในกรณีนี้ผมอยากจะเห็นว่าอยากจะให้ร่วม ลงมือกันจริงๆนะครับทำการยื่นฟ้องให้มันเร็วที่สุด
ครับ <chuckles> ครับ
ช้าเท่าไหร่เราก็ยิ่งแย่เพราะตอนนี้ ศาล โลกก็ใกล้จะตัดสินแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ซึ่งเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าประเทศไทยเราต้องเสียดินแดนแน่ด้วยการมันวางแผนไว้แล้ว
ครับ ใช่ครับ
โดยเอายิ่งลักษณ์เข้ามาเป็นรัฐมนตรีเพื่อที่จะควบคุมกำกับดูแลทหารแม่มาลุก
เป็นหลักประกันให้ฮุนเซนครับ <chuckles> ครับ
กลับแม่มาลุกลุกคืบใช่ไหมครับ
ครับ
เนี่ยแหละครับอันนี้เราเห็นชัดแล้วครับว่าเราเสียแน่นอนเพราะฉะนั้นไม่ต้องรอแล้วครับทำได้รีบทำเลยครับเราช้าไม่ได้แล้วนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ จริงๆแล้วปัญหาก็เห็นไม่ต่างกันนะครับ แต่เพียงแต่ว่าวิธีการ ที่จะทำให้บ้านเมืองรอดพ้นได้ ตอนนี้เราดำเนินวิธีการคือทำยังไงพี่น้องประชาชนจะเกิดสามัคคีประชาชนให้ได้ปริมาณมากๆ นี่เป็นโจทย์ใหญ่เวลานี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณได้เลิกครับ
ครับ สวัสดีครับเชิญครับ
ครับผมขออนุญาตแฟนใหม่เนี่ยนะครับ
ครับ
ผมก็เห็นด้วยที่เราเอาปตทมานะฮะ
ครับ
เพราะต้องมีค่าใช้จ่ายที่เราต้องด้วยลำแข้งขาด้วยทรัพยากรของคนทั้งชาติ
ครับ
จะได้รักและหวงแหนและใช้อย่างมีคุณค่า แล้วก็ต้องมาตั้งประเทศชาติว่าระบบการเมืองเราเนี่ยมันล้มเหลว มันทำให้บ้านเมืองเนี่ยเสียหายมาโดยตลอด ฉะนั้นทหารเนี่ยต้องเป็นทหารของจอมทัพไทย
ครับ ใช่ครับทหารแห่งชาติครับ
ประชาชนก็ ประชาชนต้องเป็นประชาชนของจอมทัพไทย แล้วเราก็มาแก้ปัญหาเป็นสามสี สีคือสีแดงขาวน้ำเงิน สีธงชาติของเรา
ครับ
เบื้องต้นถ้าทุกคนเราดูแลดีแล้ว ยกตัวอย่าง อย่างดูแลผู้สูงอายุเนี่ย เราก็ดูแลเป็นสามระดับ ระดับน้ำเงินก็หมายถึงเราดูแลให้เขาเข้มแข็งให้แข็งแรงขึ้น
<chuckles> ครับ
สีขาวก็ทำให้เขามีจิตใจที่ดีต่อประเทศชาติ
ครับ
สีแดงก็เพื่อให้เขาอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีในในความเป็นมนุษย์
เกียรติยศเกียรติภูมิครับ
อืม เนี่ยทุกอย่างก็ต้องทำเป็นขั้นตอนสามสีนี่แล้วนะ
<chuckles> ครับ
แดงขาวน้ำเงินเราก็จะน้ำเงินขาวแล้วก็แดง แต่เราต้องไปปรปักษ์กับระบบที่ขัดต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญ
ครับ
คือเอากฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยนำ ผมคิดว่าถ้าสามสี่ประการเราทำได้ตรงนี้นะ เราไม่จำเป็นเลยที่จะต้องไปวิตกกังวลว่าใครจะมาเป็นนายกใครจะมาบริหาร ใครจะมาจัดการอะไรเงี้ย ทุกอย่างมันจัดการในตัวหมดแล้ว
ครับ
เพียงแต่จิตใจเราพร้อมนะเนี่ยว่าเราเป็นของจอมทัพอย่างเดียวกัน โดยเรามีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นธงที่เราตั้งไว้
ครับ
เพื่อให้สามสีเนี่ยเกิดความมั่นคง ผมคิดว่าอะไรมันก็เร็วขึ้น
เป็นไปได้ครับ
แล้วก็ไม่ไม่ช้ำใจกัน
ครับ
บ้านเมือง แต่เราต้องปีแรกเนี่ยเราต้องบอกทำกฎหมายให้เข้มแข็งนะ
ครับ
ทุกอย่างที่มันผ่านไปเนี่ยเราต้องเอาเข้าสู่ขบวนการกฎหมายหมด
<chuckles>
แต่เราจะยึดสามสีนี่แหละแดงขาวน้ำเงินเนี่ยผมคิดว่านะ
ครับ
แล้วสตางค์ที่เราได้จากปตทมาเรื่อยมา เราจะเกลี่ยให้เกิดผลประโยชน์กับคนทั้งชาติ แต่เราจะให้คนที่สูงอายุก่อน เพราะว่าคนสูงอายุจะมาก เราเพื่อให้คนเยาวชนเนี่ยได้ตั้งใจทำมากินเต็มที่ ดูแลบ้านเมืองศึกษาหรืออะไรก็ว่ากันมาให้เต็มที่เลย
ครับ
ส่วนผู้สูงอายุเขามีศักดิ์ศรี เราก็ตั้งเป็นสามเกรดไว้ เกรดขาวเกรดน้ำเงินเกรดแดง จะให้รัฐบาลช่วยเหลือเกรดไหนคือตรงไหนบ้างหนึ่งสองสามเกรดสองสามสี่ห้าเกรดสามเลยเนี่ยสี่ห้าหกเลย อุ้มเลยอย่างเงี้ย ให้อยู่อย่างสบายเลยอย่างเงี้ย
ครับ <chuckles> ครับ
ทั้งอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่ามันไม่ยากอะไอ้ของอย่างเงี้ยนะ
ครับ
แต่เราสำคัญที่สุดคือเราต้องใจเดียวกันว่าระบบการเมืองมันไปไม่ได้แล้ว
ครับ
ไปไม่ได้เพราะคน แต่ระบบการเมืองเรายังดีอยู่ที่กฎหมายรัฐธรรมนูญอันที่หนึ่ง
ครับ
ส่วนอำนาจสามอำนาจเนี่ยเรายังยอมรับอำนาจตุลาการที่ไปได้
ครับ
แต่อำนาจบริหารกับนิติบัญญัติเราต้องมาทำให้ชัดเจน ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญทำยังไงก็ได้ให้มันชัดเจนว่าสามขานี่ต้องถ่วงกันจริงๆต้องชัดเจนคือการชัดเจนที่สุดคือใครผิดกฎหมายเราจะไม่อารมณ์รวยเราจะต้องถือตามกฎหมายให้ชัดเจน
ครับ ครับ
ประชาชนต้องได้ประโยชน์ประชาชนต้องเป็นผลประโยชน์ของชาติ อย่างที่พระพุทธทาสท่านบอก ประชาธิปไตยไม่ใช่ประชาชนเป็นใหญ่
<laughs> ประโยชน์
ต้องผลประโยชน์ของประชาชนเป็นใหญ่
ครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับครับ ขอบคุณครับ ดูเหมือนว่าปัญหาสาเหตุ แล้วก็วิธีแก้จะมองเห็นคล้ายๆกันว่าต้องแก้ที่นักการเมือง ยังมีประเด็นแค่ว่าจะทำอะไรก่อนทำอะไรหลัง ส่วนจะทำอย่างไรนี่ดูเหมือนพี่น้องประชาชนจะมีประเด็นต่างๆ ค่อนข้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสวัสดิการสังคม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสร้างความกินดีอยู่ดี ลดค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชน สิ่งต่างๆเหล่านี้ ในเรื่องการทำอะไรบ้างเนี่ยพี่น้องประชาชนมีอยู่ในความคิดแล้วนะครับ ปัญหาวันนี้คือเราจะต้องทำอะไรก่อน ทำอะไรหลังตรงนี้ครับเป็นประเด็นที่ติดกันอยู่ในเวลานี้ เพราะว่าต้องอย่าลืมว่าประชาชนนั้น ประชาชนผู้สุจริต ไม่มีอาวุธ ไม่มีปืน ไม่มีสิ่งที่จะไปบังคับขู่เข็นได้ ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญทำได้แค่เพียงการแสดงออกการต่อต้านโดยสุจริต การชุมนุมทางการเมือง เพราะฉะนั้นประชาชนก็จำเป็นจะต้องใช้ความรู้ความสามารถที่จะบอกว่าสิ่งที่ควรทำนั้นมีอะไรบ้าง แต่ต้องไม่ลืมว่าสิ่งที่จะทำก่อน คืออะไรบ้าง และที่พี่น้องประชาชนมาทำในวันนี้โดยเอาตัวเองมาแสดงเจตนารมณ์ในแต่ละจุด เพื่อให้ คนทั่วโลกได้เห็นว่าประชาชนไทยนั้นมีความตื่นรู้ทางการเมือง มีพัฒนาทางการเมือง และปริมาณของประชาชนที่มีจำนวนมากๆ ก็จะเป็นก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลง ถ้าประชาชนยังรวมกันไม่ได้ แน่นอนทุนสามานก็จะเป็นคนที่ยึดกุมอำนาจไว้ทั้งหมด เพราะว่าต้องไม่ลืมว่ากระบวนการเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศาล ก็จะมี กลุ่มมวลชนรับจ้างไปคุกคาม ถ้าเป็นเรื่องกองทัพเราก็จะเห็นภาพเลยว่านักการเมืองทุนสามานพยายามที่จะประสานประโยชน์ หรือถ้าเป็นโลกออนไลน์ก็จะใช้ตำรวจในการจัดการ การชุมนุมของประชาชนก็จะใช้ตำรวจในการจัดการ ส่วนเรื่องอำนาจของสถาบันต่างๆ ก็จะใช้วิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แนวรบเหล่านี้เป็นแนวรบที่ทุนสามานเดินอย่างเต็มรูปแบบ คำถามก็คือ พี่น้องประชาชนจะทำอะไรได้บ้างในขีดความสามารถของสุจริตทนที่สามารถทำได้ เมื่อเราดูกฎหมายก็จะพบว่าประชาชนต้องรวมตัวกัน นั้นการรวมตัวกันของพี่น้องประชาชน แนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ก็ค่อยๆทำมาอย่างต่อเนื่องทำบทบัญญัติรัฐธรรมนูญให้เป็นจริงโดยการค่อยๆรวบรวมคนมาจนวันนี้มีการลงชื่อถึงแปด ล้านกว่าคนถึงเก้าล้านคน แต่การลงลงชื่อก็เป็นพัฒนาการอันหนึ่ง เวลานี้สิ่งที่ต้องการก็คือทำอย่างไรเมื่อประชาชน ลงชื่อกันได้แปดล้านกว่าเก้าล้านแล้ว ถึงเวลานัดหมายจะมาพร้อมกันจำนวนมากๆและนี่แหละครับคือโจทย์ใหญ่ที่ว่าเราจะต้องทำอะไรก่อนทำอะไรหลัง และที่สำคัญก็คือ มีพี่น้องประชาชนคิดว่าใครจะโกงก็ไม่เป็นไรเป็นของหลวง ก็ต้องนั่งทำความเข้าใจกันใหม่นะครับว่า งบประมาณแผ่นดินทรัพยากรแผ่นดินและสิทธิประโยชน์ของแผ่นดินเป็นทรัพย์สินของประชาชนทุกคน วันนี้ถูกหยิบฉวยโดยทุนสามานและนักการเมืองในระบบทักษิณจึงเป็นภารกิจของประชาชนที่ต้องออกมาทำหน้าที่ด้วยกันกุญแจสำคัญของเรื่องนี้คือเราต้องสามัคคีประชาชนให้ได้นะครับและสวัสดิการที่ บางท่านเสนอมาเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นไปได้ บ้านเมืองก็จะมีการพัฒนาได้จากนักการเมืองที่คุณมีคุณธรรมมีคุณภาพแล้วก็สามารถที่จะจัดสวัสดิการให้สังคมอย่างสมบูรณ์ จุดสำคัญก็คือเราจะรวมประชาชนให้เกิดสามัคคีประชาชนได้อย่างไรคนไทยทุกคนก็ต้องช่วยกันตอบนะครับวันนี้เวลาหมดลงนะครับผมได้เลิกเหมือนอาและทีมงานช่อง สิบสาม สยามไทยต้องขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอบคุณทุกๆสายวันนี้เวลาหมดลงแล้วลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ